สวัสดีครับ ทีเด็ดบอลเต็ง BETSAND โปรแกรมฟุตบอลวันอาทิตย์ที่ สาม ธันวาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการเจอกันของทีมอันดับสองของตารางอย่างทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์เปิดรังเอดิฮาร์ดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมอันดับห้าของตารางครับ สำหรับนักลงทุนนะครับ ต้องการความมั่นใจราคาน้ำดีๆ at betsand ครับ betsand หรือว่าเข้าเว็บได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท betsand ดอท คอม ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิเคราะห์กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สถิติการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดเป็นทางด้านทัพไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ทำได้ดีกว่าหลังเก็บชัยมาได้ สาม และแพ้ไป สอง เกมครับ สถิติ ห้า เกมหลังของทางด้านเจ้าบ้านทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ฟอร์ม ห้า เกมหลังถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับ เก็บชัยมาได้ สาม เสมอไป สอง ส่วนผลงานในบ้านก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมครับ หลังเก็บชัยมาได้ สี่ เสมอไป หนึ่ง เกมนี้ด้วยการนำทัพของเป๊ป กัวเดียล่าครับ จะพาทัพเรือใบสีฟ้ามาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยจะมีเอดิสันรับหน้าที่เฝ้าเสารูเบน ดีอาร์ตบัญชาเกมแดนหลัง รูดดี้คุมเกมแดนกลาง ส่วนทีเด็ดเกมรุกจะเป็นทางด้านฮูเลียน อัลวาเรส เจเรมี่ โดกู และเออร์ลิง ฮาแลนด์ครับส่วนสถิติ ห้า เกมหลังของทางด้านทีมเยือนทัพไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ ฟอร์มช่วงหลังถือว่าทำได้ต่ำกว่ามาตรฐาน หลังพวกเขาเก็บชัยได้แค่ สอง แพ้ไป สาม จาก สาม เกมล่าสุด ส่วนผลงานนอกบ้านถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับ หลังพวกเขาเก็บชัยได้ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง เกมนี้ด้วยการนำทัพของอังเกรบอสเตคูกูครับ จะพาทัพไก่เดือยทองมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะมีกูเยนโมวิคาริโอครับ รับหน้าที่เฝ้าเสาเบนเดวียืนหลังเป็นคู่เซนเตอร์กับเอเมสันวิสุมากับโจวานนี่โรเซลโซครับประสานงานกันในแดนกลาง และที่เด็ดเกมรุกจะเป็นทางด้านเดยันคูรูเซฟสกี้ครับกับซองอึงมิน เกมนี้เปิดราคามาที่เจ้าบ้านทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต่อคู่แข่งอย่างทัพไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง เกมนี้ทางด้านเจ้าบ้านค่อนข้างเป็นต่อคู่แข่งอยู่พอสมควรเพราะทางด้านเจ้าบ้านขุมกำลังเพียบพร้อม ฟอร์มการเล่นมั่นคง เกมรุกเกมรับประสานงานกันได้อย่างลงตัว ต่างจากทัพไก่เดือยทอง ที่แพ้รวดมา สาม เกมติด เกมรุกค่อนข้างปืนฝืด เกมรับก็พลาดให้เห็นง่ายๆ แม้สถิติการเจอกัน ห้า เกมหลังจะเหนือกว่า แต่ด้วยฟอร์มการเล่นและความมั่นใจที่เสียไป เชื่อว่าเกมนี้ทัพไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์บุกพ่ายทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแน่นอนครับ เห็นต่างอย่างไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าวิเคราะห์โดนใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ